เดี๋ยวเราสิมาลุ้นกันครับว่า ผมสิจับเคราว่าวตัวนี้ได้บ่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ว้ายโอ้ยมันนะ เรียบร้อย สวัสดีครับ เจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ของวันที่ สิบเจ็ด ครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับผม มื้อนี้ผมสิ พามาว่าวลงนะครับ หลังจากที่เมื่อคืน ผมแล่นผมทดสอบประมาณ ตีหนึ่งครับ ของเมื่อคืนนะครับเนาะ เมื่อคืนก็แล่นเป็นที่เรียบร้อยครับ หน้าตาก็บ่ค่อยสดใสตาปูบตาโปนะครับพี่น้อง พอดีแล่นดึกครับ นอน แล้วก็ตื่นเช้าครับ ตื่นประมาณหกโมงครึ่งครับ มาครับ เดี๋ยวผมสิ เอาว่าวลงให้มึงครับ ปิดเลย ครับ นี่ครับ หลังจากปล่อยไว้ทั้งคืนครับ ของวันที่ สิบหกเมื่อคืนครับ มื้อนี้ก็สิบเจ็ดแล้วครับ กุมภาพันธ์ ลมค่อนข้างดีมากเลยครับ ลมเสมอแห้งครับ นี่ครับ ตอนนี้ ให้ เสี่ยวนะครับ สาวลงครับ คุณครับตัววาวเห็นไหมครับพี่น้อง วาวตัวนี้นี่เป็นตัวสีม่วงนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนนี้ทดสอบอยู่สองเทสนะครับ ผ่านครับผม ครับ เทสแรกจะเอียงไปฝั่งนี้นะครับ แต่ก็เอียงบ่แห้ง ผมก็เอาลงมาปรับเปลี่ยนใหม่ครับ ครับ เทสสองก็ตามที่เห็นครับ อยู่ในรูปเลย ครับ ค่อนข้างสินิ่งครับผม ครับ ภาพโดยรวมค่อนข้างนิ่งครับ ขึ้นดีครับ สู้ลมแห้งเลยครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้ลมดีมากเลยครับมื้อนี้ มึงครับ ปลายยอด ปลายบกครับ อู้ลมดีครับ อากาศเริ่มเย็นครับอุบล เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนสาวลงให้จักจักเล็กนะครับ จักเล็กน้อยครับผมกะว่าว่าวสิลงเดี๋ยวผมจะเป็นคนสาวเองนะครับ พอดีปวดมือนะครับ ก็เลยขออนุญาต นี่นะครับ สาวลงให้ อู้ อากาศ อากาศเย็นบ่เฮ้ย
เย็นเย็นเย็น
เอาก็กำลังสิลงมาฮอดพื้นครับผม เหลืออีกประมาณ น่าจะตอนนี้ประมาณร้อยห้าสิบเมตรครับตอนนี้ได้ครับ โดยประมาณ โอ้ หนาวครับ มึงครับไป กกยูคาครับผมพี่น้อง ยิ้มน้อปารีสชนะนี่น้อยิ้มน้อถล่มบาร์ซ่าเนาะเมื่อคืนนี้ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมเมื่อคืนเละตุ้มเป๊ะครับบาร์เซโลนา เท่าใดก็แพ้เท่าใดก็นะ
สี่หนึ่ง
ครับ ครับ เปลี่ยนคิวครับผมเปลี่ยนคิว โอ้ยคือจูบแค่ล่ะ คนละครึ่งครับ คนละครึ่งบ่แม่นบ่แม่นนั่นเด้อครับกับกระเป๋าตุงนะครับ คนละครึ่ง โอ้โหแพงแต่ว่าเกินไป
ให้กำลังบาท
ไทยเรา
หลุด
นี่ติดหน้าจอไหมเดี๋ยว เดี๋ยวเราสิมาลุ้นกันครับว่า ผมสิจับเคราว่าวตัวนี้ได้บ่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ จับได้ครับ ตัวนี้บ่ดื้อครับก็เลยจับได้นะครับเนาะ ครับ นี่ครับ สภาพงานวาวครับผม ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ สภาพงานจะเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับมือกล้องเพิ่น ครับ นี่ครับ ครับ ถือตัวจับง่ายก็จับง่ายครับผม แต่มันก็เป็นอยู่ที่จังหวะคือกันครับ ในการสาวาวลงครับ ครับซักหัวก็หลายครับ นี่ครับ สภาพงานวาวเนาะครับเนาะ สำหรับวาวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลก็แบ่งให้พี่น้องทางจังหวัด อุดรครับผมไปเล่นครับ ไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับวาวตัวนี้ก็สองเทศครับ สนูลั่นทั้งคืนเลยครับนี่ครับ เข้าสนูก็บ่ขาดครับผม ครับ ตัวนี้เป็นใบสิบเอ็ดมิลครับ โดยประมาณ ครับ ครับ โอเคครับสำหรับไผเข้ามาแล้วนะครับเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ครับมื้อนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด ครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม เจอกันใหม่ครับมื้อหน้าสวัสดีครับ